คุณรู้ไหมคะว่าวันนี้อะไรที่ทำให้คุณไม่สามารถประสบความสำเร็จแบบที่คุณอยากทำได้ หรือมีความสุขจริงๆแบบที่คุณอยากมีความสุข อยากจะ present ตัวเองก็ไม่กล้า present ตัวเองกลัวคนนู้นตัดสินกลัวอยากทำเป้านี้กลัวล้มเหลว ทั้งหมดเนี่ย มันมาจากปมบางอย่างในอดีตของเรา เราทุกคนนะคะไม่ต้องคิดว่าปมคือเป็นเรื่องโอ้โหต้องถูกทำร้ายร่างกายทำอะไรใหญ่โต ปมคือความเข้าใจผิดที่มันขวางอะไรบางอย่างในชีวิตของเรา ซึ่งถ้าเราแก้ปมตัวนี้ได้โหบอกเลยค่ะ มันจะทำให้เราทะลุทุกเพดานที่มันขวางการเติบโตของเรา ซึ่งคุณจะรู้ว่าคุณมีปมอะไรได้ มาเจอกันได้นะคะในคลาส Inner Makeover ซึ่งในคลาสนี้จะไม่ได้แค่ให้เราเข้าไปดูในอดีตอย่างเดียว แต่มันจะทำให้เราตั้งเป้าในอนาคตของเราได้ว่า เฮ้ยชีวิตของเราที่เราอยากจะเลือกในชีวิตเนี้ยอยากให้มันออกมาเป็นแบบไหน ฉะนั้นนะคะ ถ้าเกิดใครอยากที่จะมาให้โอกาสตัวเองได้เติบโตและโตไปอีกได้ ออกจากคุกที่มันเคยขังเราไว้ในอดีตได้ มาเจอกันใน Inner Makeover